คู่นี้แดงคือชายใหญ่ ต่อสามฝั่งแกนนะครับมวยจากแม่แตง น้ำเงินคือน้ำเย็นต่อบ้านตาล
เอ้ยเออ เดี๋ยว มาถ่ายไม่ค่อยเห็นครับ
มวย จากต่อสามฝั่งแกนน็อกไปตัวหนึ่งแล้วครับ ก้องเพชร คู่แรกนะครับโดนนับก่อนแล้วกลับมาน็อก น็อกเพื่อนของน้ำเย็นเนี่ยครับ ต้องดูว่าน้ำเย็นจะเอาคืนให้ เพื่อนร่วมค่ายได้หรือเปล่า แต่ว่า มุมแดงชายใหญ่นี่ ฝีไม้ลายมือ ต้องขอบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ ช่วงหลังๆนี่ชนะติดต่อกันหลายไฟ น้ำเย็นนี่ต่อยมวยมาประมาณ เกือบเกือบสองปี ยังไม่ถึงสองปีดีครับแต่ว่าแดงนั่นต่อยมาหลายปีแล้ว ต่อยกันมาสองครั้งแล้วครับคู่นี้แต่ว่าไม่บอกว่าใครแพ้ใครชนะนะครับ เอาครับพักก่อนครับพักก่อนครับ วันวาเลนไทน์ ที่บ้านแม่มูด
นี่
ยังมายืนละ
นี่นี่เขาเขาทักไทยได้เลย
กดละกดเอา
กดละ
ผู้บรรยายบอกแล้วว่ามวยคู่นี้ต่อยกันมาสองครั้งนะฮะแต่ผลนั้นเรายังไม่บอกว่าสองครั้งที่ผ่านมาใครใครแพ้ใครชนะ สายใหญ่ โต้ แม่ลูกนี้น้ำเย็นมีกระตุกเหลี่ยม
อันนี้กู้อย่างวะกู้สี่นี่ อันนี้กู้ห้าเดี๋ยวเอาไปปาลุยแล้วนะ
มวยค่ายต่อบ้านตาลนี่เรื่องน้ำเลี้ยง เรื่องการฟิตซ้อมนี่แฟนมวยที่เชียร์อยู่ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ละตัวแต่ละตัวนี่สภาพนี่เกินห้าสิบ ไม่มีคนไหนต่ำกว่าห้าสิบ ถึงแม้ว่าบางตัวอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำเย็นเกี่ยวแล้วโต้ไม่ได้
เออก็คตลเนี่ยไม่ไม่ได้ร่วม งานเลยช่วงหลังเนี่ยมันมีงาน
ชายใหญ่วางแข้งน้ำเย็นโต้แล้วจังหวะไม่ดี แม่รอจังหวะโต้นะครับสำหรับน้ำเย็น รอให้ชายใหญ่วืด รอให้ชายใหญ่ เตะหลุด
มามายืนนี่
ยกสองครับ โอ้ยเม็ดนี้ แต่ก็ได้คืนทุกเม็ดนะครับสำหรับน้ำเย็นนะครับ เม็ดหลังนี่ วืด น้ำเย็นคนนี้ครับเคย ทำสถิติต่อยเดิมพันข้างละหกหมื่น กับทางด้านรวยสยามที่ต่อยแพ้เดิมพันสี่หมื่นลงไปเมื่อครู่นี้นะครับ
เออ
ไปยืนเนี่ยนะแก ไปยืนได้
แดงแล้ว นั่นเงินครับ
วันนี้ดูเหมือนว่าน้ำเย็นแก
ครับ
ต่อยแบบไม่กดดัน คือแกไม่ค่อยถอยหลังครับคือไม่มีเกียร์หลัง ถ้าเป็นมวยก็ประเภทบู๊ดุดันเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับ จะเอาถอยหลังนี่ มือไม่ยอมปล่อยเสาเต็นท์ พอเอาเดินหน้านี่ปล่อยพรวดเลยครับ เอาไปดูไปครับยกสาม ชายใหญ่กับน้ำเย็น วันนี้ไม่ง่ายนะครับสำหรับชายใหญ่ ผู้บรรยายขอบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ง่ายที่จะเอาชนะน้ำเย็นได้ง่ายๆนะครับ ยิ่งมุมน้ำเงินนี่มีกองเชียร์เยอะ ต่อยในบ้านของตัวเอง อาวุธมวยก็ คล้ายกัน
วันนี้ลูกน้องแกก็ต่อยช่องสิบเอ็ด ตัว มี จี ที เอ็ม ตัวหนึ่ง
อ้าว โดนเตะ ทับล่างครับน้ำเย็น เสียหลักก้นเตี้ยลงไป สองล้มแล้วครับ ล้มบ่อยแล้วครับแดง แยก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  เม็ดนี้ก็เตะได้เต็มข้อครับชายใหญ่ โอ้โหต่างคนต่างง้างแข้ง แล้วเตะกันอย่างแรง เอาละครับชายใหญ่เริ่มเตะเข้าบ้าง โอ้โห ถ้าบังไม่ทันแล้วก็ซี่โครงร้าวแน่ครับเอาพักก่อนครับพักก่อนครับพักก่อน ปลายยก สามนี่ชายใหญ่ อัดแข้งขวาหนักหนัก อืม ท้ายที่สุดแล้วชายใหญ่โดนเหลี่ยมของน้ำเย็นกระตุกล้มลงไป นักมวยพยายามจะเกี่ยวแข้งเกี่ยวขากัน เชือกเชือกเชือก กรรมการบอกอย่าไปเกี่ยวเชือก ชายใหญ่เตะไปติดบังแต่ว่าหนักครับน้ำเย็นเตะไม่มีบัง นี่ฮะ กำลังจะกำลังจะเสียบเข่าอยู่ แต่ว่าโดนน้ำเย็น เกี่ยวข้อเท้านิดเดียวครับ เสียหลักไปเลย แยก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  ทีมงาน ผู้ติดตั้งเวทีก็เดี๋ยวถ้ามวยคู่นี้ต่อยเสร็จขอให้ ขันเชือกนิดหนึ่ง อ้าวน้ำเย็นถีบหลุด เอาละครับเป็นชายใหญ่ได้ได้กระทงเหลี่ยมบ้างครับ แยกแยกแยก ปลายยกสี่ครับ พักก่อนครับพักก่อนครับพอดูมวยไปก่อนอ้าวบนเวทีครับมุมแดงครับชายใหญ่น้ำเงินน้ำเย็น นี่แหละครับ เหลี่ยมของน้ำเย็นไม่ธรรมดา ชายใหญ่ต้องเป็นฝ่ายเดินครับ สถานการณ์บีบบังคับแล้ว น้ำเย็นตั้งรับ ขวา สาดออกมาแบบหนักๆ ชายใหญ่โดนกอด ดิ้นไม่หลุด เลยเป็นโอ้โห แม่ล้มลูกนี้นี่แทบจะไม่เหลืออะไรเลยครับ มาถึงตอนนี้นี่กองเชียร์ของทางด้านน้ำเย็นนั่น สบายอกสบายใจกันไปแล้วอะครับ เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้แล้วก็ขอให้ทางทีมงานเวทีขันเชือกเวทีนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหย่อนเหลือเกิน เผลอๆหย่อนเข้าหย่อนเข้าขาดนี่เป็นเรื่องเลยครับ แล้วยิ่งต่อต่อไปนี่จะเป็นมวยใหญ่ๆ แต่น้ำเย็นยื่นมือไปแตะบอกให้ชายใหญ่ว่า เจรจาสงบศึกแล้วครับ ชายใหญ่ก็ ต้องรอให้ละครั้งหมดยกก่อน แต่ว่าข้างล่างนั่นสารภาพกันหมดแล้วอะครับ วันนี้น้ำเย็นมาแกร่งมาแข็งเหลือเกิน เอาแล้วครับอ่า นี่ขนาดหน้าหนาวครับน้ำเย็นต่อยได้ขนาดนี้ ถ้าหน้าร้อนจะต่อยได้ร้อนแรงกว่านี้ ก็เป็นว่า น้ำเย็นต่อบ้านตาลนะครับทำแฮตทริก ชนะสามไฟต์ติดต่อรวดในการต่อยกับชายใหญ่ คือมวยแพ้ทาง แฮตทริก เอาละครับเดี๋ยวให้ทางทีมงาน เวที ขอให้มา ขันน็อตหน่อยนะครับให้